ร่างกายเข้าที่แล้วครับเมืองไทยร่างกายเข้าที่แล้ว ร่างกายเข้าที่แล้วเมืองไทยครับ ร่างกายดีนะครับเมืองไทยครับ ไอ้ผีดิบ โอ้ย ไอ้ผีดิบปากเขียวนะครับผมเล่นเยอะ เจ็ดลูกแปดลูกครับ หลังหัวได้เลย
โอเค